สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่าจ้า มาจากมื้อนี้ล่ะฮะหมู่เว้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สิมาเว้าเรื่องฝรั่งน้อยสู่ฟังจ้ะมาเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนาะฝรั่งน้อย เอฟ ซี หลายๆเด้ สิมาเว้าสู่ฟังมาส่งข่าวจักหน่อย อัน ตอนนี้น่ะเพิ่นบ่คือเก่าแล้วเด้พี่น้องเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวแล้ว เธอใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้อเธอก็บ่คือเก่าปานใดนะคะ เธอเริ่มแบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แฮงเธอมีน้องสาวตั้งแต่แม่เธอมีมีลูกสาวขึ้นมาก็สิกรอกหูเพิ่นคุมื้อคุมื้อว่าเธอใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้อจั่งซี้แหมเป็น big brother แล้วนะเป็น big boy แล้วนะโน่นนี่นั่นน่ะแหมพี่น้องกรอกกรอกใส่หูทุกวันทุกวันทุกวันน่ะมันก็สิซึมซับเข้าไปทุกมื้อเธอก็เลยเริ่มเปลี่ยนนะคะเธอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะ คือจังมาจังเสียมาบ้านพ่อเนี่ยเธอก็สิเข้าไปอยู่ในห้องนะคะไปเข้าไปในห้องของเธอ อยู่ในห้องเล่นเกมของเขานอนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเปลี่ยนจะบ่คือเก่าเด้ตอนน้อยๆเนี่ยบ่จังซี่เด้พี่น้องตอนเก้าขวบสิบขวบนี่ มาบ้านปุ๊บอยู่ห้องผู้เดียวบ่ได้บ่อยู่บ่เคยอยู่ห้องมอๆแม่ๆเด้พี่น้องสิออกมาเล่นมาเว้ามาอันนั้นอันนี้ย่างนำก้นเฮาสอถามเฮาเล่นนี่ก็ต้องให้เฮาเล่นนำเฮ็ดอีหยังก็ต้องให้เฮานั่งเฝ้านั่งเบิ่งหั่นแหมเจ้าขัดใจแน่ก็เครียดมันยอกแมกแยกจังซี่แหมเป็นเด็กน้อยน่ะแต่ทุกวันนี้เธอไม่ง้องแงงไม่งี่เง่าเหมือนเดิมมันน่ะเปลี่ยนพี่น้องเธอเปลี่ยนอีหลีเป็นบ่าวอันเริ่มเป็นบ่าวนะว่าซื่อเป็นเป็นบ่าวแล้วเปลี่ยนแล้วจะเข้าสู่สิบสามปีเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนไวแฮงแล้วเวลาผ่านไปไวแฮง ซึ่งคุมื้อนี้ข้อยเว้าได้แล้วเว้าได้แบบว่าฮ้ายได้ไหมพี่น้องฮ้ายได้เว้าได้ดุได้ไหมบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บ่เครียดนะแหม เว้าปุ๊บเขาก็เออเออโน่นนี่นั่นเขาก็จะหาเหตุผลเขาบอกเราโต้ตอบเราหรือคุยกันได้แบบเปิดใจสบายใจกันมากขึ้นแบบบ่ได้โกเกรงกลัวกันว่าใครจะโกรธไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนนะเว้าบ่ได้เด้พี่น้องตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะข้อยมาใหม่ๆนะเว้าบ่ได้ อันหลายคนผู้ใดที่เคยได้เบิ่งข้อยหรือติดตามข้อยกับฝรั่งน้อยอ่ะเขาจะรู้ชีวิตเราเนาะว่าเออ แต่กี้เพิ่นเป็นจังใดตอนน้อยๆน่ะข้อยเคยแชร์ให้ฟังอยู่เป็นจังใดเฮามีปัญหาบ่ปัญหาอีหยังสิเคยเว้าสู่ฟังอยู่นะพี่น้องนี่แหละก็เลยสิมาเว้าส่งข่าวให้ฟังอีก ที่เว้าให้ฟังเพราะว่าข้อยคิดว่าเออเฮามาแต่งงานกับคนมีลูกติดไง อ่ามาอยู่แบบเนี้ยลักษณะแบบนี้ซึ่งข้อยคิดว่ามันมีหลายคนเผื่อมันเป็นประโยชน์ข้อยก็เลยมาเว้ามาหยังสู่กันฟังจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะนี่แหละตอนนี้เพิ่นเริ่มเปลี่ยนเพราะเพิ่นใหญ่ขึ้นนะเฮาเริ่มเว้าได้บอกได้สอนได้เมื่อก่อนนะพูดไม่ได้แล้วค่อยก็ไม่ค่อยพูดเว้านิดๆน้อยๆเธอก็สิเครียด เครียดคักเครียดแน่ได้ได้บนเครียดซ้ำนึงได้พี่น้องเครียดหัวซักหัวขวมนะเว้านิดๆหน่อยๆน่ะติน้อยๆบ่ได้เลยเธอก็สิเครียดเธอก็สิโทรหาแม่ฟ้องแม่ฟ้องพ่อจังสิแหมบัดนี้พ่อพ่อหูพ่อก็สิให้ลูกลูกก็สิเครียดสิให้บรรยากาศในบ้านก็จะอึมครึม เออ พวกข่อยก็สิเป็นแบบ โอ้ย วุ่นวายแฮงพี่น้อง การไอ้แต่งงานกับคนมีลูกติดแบบฝรั่งนี่วุ่นวายมากนะข้อยสิบอกให้ จักอีหยังเป็นอีหยังอะนะเฮือนนั่นเฮือนนี่แบบบ้านสองบ้านนะบ้านแม่กับบ้านพ่อน่ะทำไมอย่างนั้นอย่างนี้จังสันจางสี่นั่นแหมเออ ที่เฮาอยู่ได้ ที่เฮาอยู่ได้แล้วที่ข่อยบ่ค่อยมีปัญหาแล้วที่แบบว่าเฮาอดทนได้ก็เพราะผัว เพราะว่าเพราะผัวเลยอันดับแรกเลยผัว แล้วเราก็มีจุดยืนเป็นของเรา เราคุยกับผัวเรารู้เรื่องแบบประมาณว่า อ่า ถ้าเธอบ่ฮักฉันจังสิไหมถ้าเธอบ่ฮักฉันบ่ใส่ใจฉันบ่ให้เกียรติฉัน เห็นฉันเป็นอากาศลอยล่มไปจังสิบ่เห็นหัวเฮาเอาแต่ลูกอย่างเดียวอะไรก็ว่าเฮาว่าลูกบ่ได้อีหยังบ่ได้เนี่ยหายเฮาว่าเฮาเฮาบ่อยู่เด้พี่น้องเขาเปิดอาลาดได้เด้เขาสิบอกให้เขาบ่ออนซ่อนได้เขาไปเปิดอาลาดเลยจังซี่แหมเออ <laughs> ซึ่งผัวก็แบบฮู้ฮู้ว่าเฮาเป็นจังซี่ นี่แหละ เอ่อข่อยก็เลยบ่ได้เวลาลูกเครียดข่อยก็บ่ได้ย้านพ่อย้านแม่เขานั่นแหมข่อยก็เว้าอืมเฮาก็บ่ได้เครียดแบบว่าเออย้านพ่อย้านแม่เขาสิเป็นจังซั่นจังซี้เห็นไหมเพราะเฮารู้ว่าผัวเรารู้ว่าเราเป็นยังไง แล้วเขาก็คือบ่ไปเฮ็ดเอาใจฝั่งนั้นมากคือสิทางนั้นโทรมาฟ้องหยังแหน่ก็สิไปเฮ็ดให้เขาแบบตามใจเขาอย่างนั้นก็ไม่ใช่เขาก็จะเอาเราเป็นที่ตั้งก่อนจังซี้แหมพี่น้องมันเลยเฮ็ดให้แบบว่าผ่านกันมาได้ในช่วงที่เขาเป็นเด็กน้อยในแบบนั้นจังซี้แหมเออแล้วเฮาก็เอาใจเขา ซึ่งข่อยน่ะสิเอาใจลูกหลาย โฟกัสเขาเอาใจเขาใส่ใจเขาแหมพี่น้องข่อยอยากให้มีความสุขอ่าอยู่บ้านแม่เขาและก็มามีความสุขอยู่บ้านพ่อเขาก็พยายามเอาใจเขาเพราะข่อยรู้ว่าเด็กน้อย อายุประมาณนั้น แล้วเฮาเพิ่งมาใหม่เขาก็จะเกิดการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบระหว่างเรากับแม่เขานั่นไหมเปรียบเทียบว่าอุ้ยแม่เขาบ่เคยว่าจังสิแม่ฉันคือเป็นจังซี่เธอคืออย่างงี้แม่เลี้ยงคือเป็นจังซี่โน่นนี่นั่นใช่ไหมเขาจะเปรียบเทียบแบบนี้ มันก็เลยเป็นปัญหางองแงงอย่างเงี้ยแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างตัวเราและก็ตัวเขาเออเปรียบเทียบแบบว่าพ่อจะรักใครมากกว่าจังซี่แหมพี่น้องย่านย่านพ่อฮักเฮาแฮงกว่าเพิ่นจังซี่แหมข่อยคิดว่าเด็กน้อยคิดแบบนั้นเพราะเฮาเข้าใจเขาในแบบนั้นเฮาก็ต้องเอาใจเขา แต่เฮาน่ะคุยกับผัวเราแบบรู้เรื่องกันในแบบอย่างนี้ว่าฉันต้องการอย่างนี้เธอต้องการอย่างนี้ แต่ว่าในการที่เราแสดงออกหรืออะไรเงี้ยเฮาเอาลูกอ่ะเป็นที่ตั้งเป็นที่หนึ่งนั่นนะข่อยสิพยายามเอาใจเขา เอาใจลูกอ่ะเอาใจเพิ่นเออเธอต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เอาใจแต่ถ้างี่เง่ามากๆเฮาก็หายเฮาก็ด่าอืมแล้วก็เครียดเป็นจังซี่ล่ะแต่เวลาเครียดข่อยหายนะพี่น้องแต่ว่ามันพอหายเฮาจังหายนะแม้ในความหมายของข่อยน่ะถ้าเฮ็ดผิดแบบมันพอหายเฮาจังหายคือเฮามีเหตุผลจังซั่นแหมมันก็เลยบ่มีปัญหาระหว่างอ่าระหว่างพ่อเขาหรือว่าแม่เขาณตอนนี้ทุกคนรู้จักเฮา ณตอนนี้ที่เขาโตขึ้นแล้วสิแหมคือฝรั่งน้อยก็รู้จักเราว่าเราเป็นคนยังไง เวลาที่เฮาเว้าเว้าเว้าไปเออเฮาก็เฮ็ดคือเฮาเว้านะก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นจังซี่แหมพี่น้องกับแม่เขาก็รู้ว่าเออเฮาก็บ่ได้งองแงงงองแงงปานนั้นจังซี่แหมเฮาก็เว้าแบบมีเหตุมีผลกับ ทุกคนก็ต่างรู้จักกันมากขึ้น ทุกมื้อนี่ก็เลยเป็นสบายพี่น้องสบายแล้วแฮ่งลูกใหญ่ขึ้นนี่สบายสบายดากข่อยแล้วบ่มีปัญหาอีหยังบ่มีเรื่องปวดหัวระหว่างสองบ้านอีกต่อไป ลูกก็ไม่มามีนิสัยแบบนั้นง้องแงงง้องแงงปัญญาอ่อนกับเราแบบนั้น คือเขาโตขึ้นแล้วเขารู้แล้วมาอย่างงี้เขาก็สิอยู่ห้องเขามีส่วนตัวเขาก็จะออกมาทักทาย say hi เฮาปกติ แล้วก็ออกมากินข้าวปกติ คุยกันแบบปกติบ่มาคิดเล็กคิดน้อยมันยองมาแยงให้ปวดหัวจั่งซี้แหมอืมนี่คือความเปลี่ยนของเขาเมื่อเขาโตขึ้น ที่ข่อยบอกนี่ข่อยแบบที่ไม่อยากเว้าให้ฟังเพราะว่า ข่อยคิดว่ามีหลายคนที่มาในลักษณะแบบนี้แล้วก็อยู่กับแบบว่าแต่งแต่งงานกับคนมีลูกติดน่ะมันมันเป็นเรื่องปวดหัวจริง ๆ พี่น้อง แล้วก็อดเอาอดคือข่อยว่าเนี่ยอดในถ้าทำมาในช่วงเขาเด็กน้อยเขาก็อดถ่าเขาใหญ่แบบจังซี่ล่ะ แล้วมันก็จะผ่านไป เนี่ย พวกข่อยเขาเขาแบบว่าเริ่ม เริ่มเข้าสู่แบบสถานการณ์ปกติของชีวิตปกตินะเข้าใจว่าชีวิตปกติบ่พี่น้อง <laughs> แต่ก่อนน่ะมันบ่ปกติเด้ มันมางองมาแงงปองแปงปองแปงกันอยู่สิแหม <laughs> ผิดกันน่ะแล้วอันนั้นอันนี้แบบเรื่องนิดๆหน่อยๆอ่ะเป็นปัญหา แต่ตอนเนี้ยมันไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้ให้ปวดหัว แล้วเมื่อก่อน เมื่อเขาเด็กๆหน่อยๆอ่ะอัน เนี่ยมันมีกิจกรรมแบบอย่างอย่างเช่นฮาโลวีนเนี่ยเนี่ยอันนี้มันมีฮาโลวีนมันจะมีฮาโลวีนแล้วก็คริสต์มาสเนี่ยปวดหัวมากบ้านสองบ้านเนี่ยบ้านบ้านผัวบ้านของสามีค่อยกับอันคุณภรรยาเก่าเนี่ยปวดหัวมากเพราะว่าเขาเจ้าญาติลูกกันพี่น้องเขาแย่งลูกแย่งฝรั่งน้อยกันเพราะมันเป็นเด็กน้อย แล้วเขาคิดว่าเขาเหลือเวลาอยู่แค่ ปีสองปีพ่อแม่น่ะนะความคิดของผู้เป็นพ่อเป็นแม่น่ะ คือลูกเขาสู่สิบสอง สิบสามเนี่ยเขาจะเริ่มเด็กน้อยมันจะเริ่มเปลี่ยนแหละยิ่งสิบสี่นี่คือหมดสิทธิ์จังสิแหม เขาก็เลยเริ่มญาติกันมาลองป้องแปงกันสองปีที่ผ่านมานี่ปวดหัวมาก แย่งกันฮาโลวีนลูกจะอยู่กับใคร ใครจะพาไปขอขนม ใครจะซื้อ costume ใครจะทำอะไรยังไง เออมีปัญหาตัวไอ้คริสต์มาสลูกสิอยู่กับไผไผสิจังใดจังสิแหมพี่น้องปวดหัว เนี่ยปีนี้ค่อยเข้าสู่ปกติ เมื่อลูกค่อยโตเป็นหนุ่มแล้ว คิดอ่า ฮาโลวีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขาปีนี้เขาไม่ได้มา เขาก็อยู่กับ คุณเขาก็อยู่กับบ้านแม่เขาอาจจะเป็นเพราะว่า เขามีน้องสาวนะคะก็อยากมีโมเมนต์ฮาโลวีนปีแรกกับลูกเอ้ยกับน้องสาว แมวเขาก็กวน อยากอยากแต่งตัวกับน้องอยากพาน้องไปขอขนมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยู่บ้านแม่ ส่วนคริสต์มาสเนี่ยเขากับไม่ได้ไม่ได้ปวดหัวแล้ว เพราะว่าฝรั่งน้อยเขาไม่มีความเชื่อเรื่องซานต้าแล้วเพิ่งบ่มีความเชื่อเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วพี่น้องก่อนคริสต์มาสปีหนึ่งเอ้ยก่อนคริสต์มาสมื้อหนึ่งเพิ่นรู้ความจริงว่าบ่มีซานต้าโอ้ย เธอเลิกโรงเรียนมาแม่เพิ่นเว้าฟังเนาะเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็แล่นลงรถโรงเรียนน่ะ เห็นแม่แม่นั่งรอลูกหน้าบ้านเพิ่นก็ด่าแม่เพิ่นเลยผิดกันกับแม่ด่าแม่แบบทำไมเธอโกหกฉันมันบ่มีซานต้าอยู่จริง เธอโกหกฉันนานมากเลยเธอโกหกฉัน long time มากเป็นเวลาสิบเป็นสิบปี เออเธอตั๋วฉันคักแท้โน่นนี่นั่นผิดกันไห้ว่าแม่แบบแม่เอาบ่อยู่เลยพี่น้องเครียดหลายนะว่าแม่ตั๋ว แม่เพิ่นก็ได้โทรหาพ่อพ่อก็เป็นผู้ต้องโทรไปคุยกับลูกทั้งปู่ย่าตายายผู้โทรไปอธิบายไปบอกไปอ่อยเอาซอยกันนะแม่พี่น้องว่ายตั๋วเรามาโดนเนาะเราก็เชื่อเรื่องซานต้า <laughs> เป็นตาอยากหัวได้พี่น้อง ซึ่งมันน่ารักนะ ตอนเด็กๆเขามีความเชื่อเรื่องซานต้าน่ะข้อยคือว่าบางเทื่อข้อยข้อยโชคดีที่มาเจอลูกอ่าตอนที่มีเป็นวัยเด็กอ่ะมาเจอเขาในช่วงวัยเด็กของเขาอ่ะพี่น้องเขาได้เห็นได้เห็นเด็กน้อย แบบมีความเชื่อเรื่องซานต้าเรื่องฮาโลวีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสนุกไปอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้บ้านข่อยสิเงียบสงบแล้วบ้านข่อยบ่มีเด็กน้อยบ่มีฮาโลวีนบ่มีซานตาคลอสบ่มีหยังให้ข่อยม่วนแบบนั้นอีกแล้วนะคะ หมดแล้วเมื่อเป็นตั้นโต อืมเขาเป็นบ่าวแหละฝรั่งน้อยเปลี่ยนไปละเขาพวกเฮือนข่อยนี่ก็เบิดม่วนแหละเบิดเบิดความม่วนแบบในเรื่องแบบนี้แล้วก็เบิดความแบบว่าจุกจิกแบบให้เราปวดหัวในเรื่องเด็ก ๆ แบบเนี้ยแต่ก็สิเป็นเรื่องใหม่ได้บัดนี้เรื่องของเข้าสู่วัยรุ่นได้บัดนี้มันก็สิเป็นไปจั่งซี้เนาะชีวิตเนาะ <laughs> อันว่าตอนข้อยข้อยมักเพิ่นเชื่อเรื่องซานต้าแหมพี่น้องเอ้ยเอ่อข้อยสิเว้าสู่ฟังเนาะเพิ่นมาที่ข้อยมาปีแรกเพิ่นก็มาสอนเราเรื่องซานตาคลอสเพิ่นก็ว่าอ่าอิหยังวะเพิ่นเพิ่นมาจั่งซี้พ่อเพิ่นก็ได้พ่อได้ลูกมาอยู่สองปีญาติญาติกันได้นั่นน่ะพี่น้องไปญาติเอานำเขาได้อยากอยากเอาลูกมาในวันสำคัญแบบคริสต์มาสจั่งซี้แหมแม่เขาก็ให้มาจั่งซี้ล่ะบัดนี้ฝรั่งน้อยก็ม่วนตื่นเต้นกับข้อยที่ข้อยเป็นคนใหม่มาอยู่ใหม่แล้วเราไม่มีความรู้เรื่องซานต้าไม่เชื่อเรื่องซานต้าอะไรเงี้ยเขาก็สอนเราแหมเขาก็สนุกเหมือนเขาได้สอนเราอะแล้วข้อยก็ตื่นเต้นไปนำเขาที่ข้อยเห็นความตื่นเต้นของเด็กน้อยแหมพี่น้องเออมันก็ม่วนนะเพิ่นบอกว่า Risa อันมื้อนี้อะก่อนก่อนก่อนคริสต์มาสหนึ่งคืนคืนที่ยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยแหละ Risa ไอ้เฮาอะต้องเฮ็ดคุกกี้ได้เพิ่นว่าแหมพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดคุกกี้ให้ซานต้าเด้ซานต้ามักกินคุกกี้เราต้องมีคุกกี้แล้วก็นมให้ซานตาคลอสเพิ่นว่าข้อยก็ว่าเอ้าเป็นหยังต้องเฮ็ดคือบ่ซื้อเอาคือบ่ซื้อเอาโลดมันจั่งง่ายกว่าบ่เฮาต้องเฮ็ดได้มันจั่งแตกต่างเพราะว่าซานต้านี่สิไปบ้านนั้นบ้านนี้เขาก็สิเฮ็ดคุกกี้ถ้าทุกบ้านไปซื้อเอามันก็จะแบบเดียวกันหมดเลยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ ข่อยก็ต้องเฮ็ดคุกกี้นำเขาเด้พี่น้องเขาก็อยากหัวเนาะเพิ่นก็ว่าถ้าเชื่อเรื่องซานต้าบ่เพิ่นว่าโอ้ยคิดในใจกูบ่เชื่อแล้วบ้านข่อยมีแต่แห่พาเหรดแห่กันร้อนพุ่นน่ะเนาะพี่น้องไปจะไปเชื่อเรื่องซานต้าเขาว่า <laughs> พาข่อยเฮ็ดคุกกี้ข่อยเฮ็ดคุกกี้เนาะเพิ่นก็จะเอาคุกกี้อะมาวางใต้ต้นไม้อะหน้าหน้าทีวีใกล้ๆต้นคริสต์มาสเขานั่นแหละวางรอซานต้า อืมน่ารักเด็กน้อยน่ะมันอยากเฮ็ดคุกกี้มาให้ซานตาคลอสข่อยก็ว่าเอาแนวเอาแนวอื่นให้ซานต้ากินบ่ได้บ่เป็นหยังต้องเอ่อ เป็นคุกกี้อย่างเงี้ยเพิ่นก็ว่าบ่ซานต้าน่ะมักกินคุกกี้มักกินนมมักกินคุกกี้ข่อยก็เลยว่าโอ้ยสมพอเราอ้วนเนาะซานต้าเนาะพุงเราบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เพิ่นก็หัวเด้พี่น้องฝรั่งน้อยน่ะเพิ่นเว้าเพิ่นบอกเฮาด้วยความตื่นเต้นตอนเพิ่นเด็กๆอ่ะอืม บัดนี้ฮอดยามนอนเนาะกลางคืนน่ะคือบ่ไปนอนเฮาว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่ก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งคืนน่ะเขาเรียกคริสต์มาสอีฟอ่ะ เออเขาจะรอซานตาคลอสน่ะอ่าเพิ่นก็นี่ล่ะนอนอยู่นี่นั่งอยู่นี่ล่ะเขาว่าคือบ่เข้าไปนอนในห้องล่ะลูกไปนอนในห้องไปเพิ่นก็ว่าบ่ฉันรอซานต้า ข้อยก็ว่าโอ้ซานต้าสิมาบ่แม่นซานต้าสิมาขอซานต้าไปไสล่ะแน่เพิ่นก็ว่าอันซานต้าเนี่ยสิไปทุกบ้านทุกบ้านที่มีเด็กน้อยเพิ่นก็ว่าเด้พี่น้องเพิ่นเวลาเขาเล่าอ่ะเขาเล่าด้วยความตื่นเต้นและเล่าด้วยความเชื่อความหวังสิแหมม่วนดอกข้อยก็ม่วนนำเด็กน้อยข้อยไล่ไปนอนก็บ่ไปนอนว่าถ้าซานตาคลอสข้อยก็เลยว่าอัน ถ้าเธอเห็นซานตาคลอสเนี่ยเธอสิเฮ็ดจั่งใดถามเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าถ้าฉันเห็นซานตาคลอสเด้อ Risa ฉันจะฟ้าวแล่นไปกอดซานตาคลอสเพราะฉันฮักเขาแฮงเด้เขาเป็นคนใจดีแฮงฉันจะ <laughs> ฉันสิแล่นไปกอดซานตาแล้วฉันก็สิเอิ้นเธอปลุกพวกเธอว่า Risa ตื่นตื่นมาเบิ่งซานตาเพิ่นว่าเพิ่นเว้าไปตะหัวตะหัวเด้อพี่น้องเด็กน้อยหั่นน่ะพอเพิ่นฟังนี่อมยิ้มอมหัวอยู่แต่อยากหัวเขาเจ้าม่วนได้ม่วนกับเด็กแบบนี้ ซึ่งมันน่ารักนะมุมของข่อยมุมคิดความคิดของข่อยคิดว่ามันน่ารักแต่ตอนนี้หมดแล้ว ไม่มีแบบนี้อีกแล้วบ้านค่อยไม่มีเด็กบ้านค่อยจะเงียบสงบเบิ่งแต่ไทบ้านนะพี่น้องบาดเนี่ยเบิดม่วนเมื่อฝรั่งน้อยข่อยใหญ่แล้วนะคะเป็นผู้บ่าวแล้วเป็นแบบ เป็นอีกแบบนึงเว้าได้ว่าได้ให้ได้มีความคิดความเป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลไม่งี่เง่าไม่ง้องแงงจังสิแหมมุมเด็กๆน่ารักก็จะหายไปเป็นอย่างก็จะเป็นมุมแบบผู้ใหญ่ขึ้นมาจังสิแหมต่างพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นจังซี่ล่ะครอบครัวค่อยชีวิตค่อยก็สิเป็นราบราบเรียบๆไปอยู่กับผัวสองคนอยู่กันสองเฒ่าว่ามีลูกมีเต้า <laughs> อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วฝรั่งน้อยข่อยใหญ่แล้วนะเขามาส่งข่าว เอฟ ซี เล่าว่าเราเปลี่ยนไปแล้วนะ <laughs> ความคิดเราความอิหยังเราก็สิเปลี่ยนไปจังซี่นะพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วพี่น้องเขาคือเว้ายาวแต่เว้าไปเว้ามากก็ได้ขอยว่าสิมาคราวเดียวเด้ก็สิพยายามแบบข้อยบ่อยากเว้าหลายข้อยหาหมู่เว้าซื่อหาหมู่เว้าอยากเว้าแต่บ่อยากเว้าหลายย้านเขาเบื่อแหมอ่ะอยากฟังเรื่องไหนอยากเว้าให้ข้อยเว้าเรื่องหยังให้ฟังก็ คอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์ คอมเมนต์พูดคุยกับอีล่าเนี่ยอีล่าไม่มีหมู่นะคะพี่น้อง มาอยู่นี่นะมาอยู่บ้านหลังนี้มาอยู่รัฐนี่เขาบ่มีหมู่เลยเด้พี่น้องเขาบ่มีหมู่เลยเขามีหมู่เป็นแมว มีแมวกับงัวนี่นะได้เบิ่งแต่แมวแล้วก็ย่างไปเบิ่งงัวนะเดี๋ยวสิไปเบิ่งงัวอยู่นะเลี้ยงงัวอีกแล้วมาอยู่เนี่ย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ